ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยนะคะตอนนี้มีเมนูในใจหรือยังคะว่าอยากจะให้กู๊ดทำอะไรให้ทานถ้ายังนะคะคุณผู้ชมวันนี้กู๊ดมีเมนูมานำเสนอค่ะเป็นเมนูแบบไทยๆเลยนะคะและรับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าเรานำเอาอาหารทะเลนี้มาใช้นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำฉู่ฉี่ทะเลกันค่ะส่วนผสมนี้นะคะก็อยู่ด้านหน้าเลยค่ะเริ่มต้นเลยนะคะมีพริกแห้งค่ะ ผักชี ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอมแดง เกลือ น้ำปลา ใบยี่หร่า ลูกผักชี กระเทียม เมล็ดพริกไทยดำ ผิวมะกรูดกะปิค่ะ และก็สำหรับเนื้อสัตว์ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเลยค่ะ เราจะมาทำฉู่ฉี่ทะเลกันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทะเลต่างๆค่ะ กุ้งค่ะ ปลาหมึกค่ะ และก็นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ใช้ปลาทูน่าสเต็กค่ะ ในน้ำมันถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วส่วนผสมที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเข้าสู่ขั้นตอนของการทำพริกแกงกันก่อนเลยนะคะ ฉู่ฉี่นะคะ จริงๆแล้วก็จะเป็นแกงเผ็ดค่ะ ที่ใส่กะทิลงไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ที่กู๊ดเนี่ยเอาไปแช่น้ำค่ะ ก็พอพริกแห้งเอาไปแช่น้ำอุ่นๆนะคะ เขาก็จะมีความนิ่มมากขึ้น และถ้าบางคนค่ะอยากจะให้โขลกเครื่องแกงได้ง่าย ๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เอาไปสับก่อนนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปค่ะ เกลือเสร็จปุ๊บต่อมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้ค่ะ ค่ะตะไคร้แล้วตามด้วยข่าเลยค่ะ อย่างข่าเนี่ยค่ะ ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะโขลกได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ ซึ่งรากผักชีนี้นะคะ คุณผู้ชมเขาจะมีความหอมอยู่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ผิวมะกรูดนะคะ หอมมากเลยค่ะ เม็ดพริกไทยดำค่ะ ใส่ไปสักสิบเม็ดก็พอค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกผักชีค่ะ ซึ่งกู๊ดเนี่ยเอาไปคั่วมาแล้วค่ะ การคั่วเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนทำให้ความหอมของลูกผักชีเนี่ยมีเพิ่มขึ้นค่ะ ใส่กะปิลงไปนะคะ ตามด้วย ใบยี่หร่าค่ะ ตามด้วยสองสิ่งสุดท้ายนี้เลยค่ะคุณผู้ชม หอมหัวแดงแล้วก็กระเทียมค่ะเพราะว่าเป็นของที่มีน้ำอยู่เยอะค่ะถ้าใส่ไปตอนแรกเนี่ยจะทำให้โขลกยากค่ะแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะหอมแดงค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ สุกแล้วค่ะพักไว้ก่อนนะคะ เอานี่เลยค่ะพระเอกของเราค่ะทูน่าค่ะใส่ลงไปนะคะ ซึ่งอาหารทะเลนะคะคุณผู้ชมนอกจากจะมีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีเจ้าทูน่าเนี่ยแหละค่ะที่ใส่ลงไปเพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะอย่างทูน่าเนี่ยนะคะก็มีโปรตีนสูงมากเลยไขมันแทบจะไม่มีเลยด้วยค่ะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะทานเนี่ยรับรองไม่อ้วนค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโอเมก้าสามด้วยนะคะถามว่าโอเมก้าสามดียังไงใช่ไหมคะโอเมก้าสามเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงหลอดเลือดค่ะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยความจำดีด้วยค่ะเห็นประโยชน์ของทูน่าเยอะแยะแบบนี้แล้วนะคะคุณว่ายังไงลองซื้อเก็บไว้ที่บ้านดูนะคะทำง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ทำได้หลายเมนูด้วยค่ะพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็ได้อาหารทะเลของเราแล้วนะคะต่อมาค่ะเราจะมาทำตัวของฉู่ฉี่กันค่ะพริกแกงค่ะใส่ลงไปผัดเลยค่ะ เราก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราใส่นี่เลยค่ะ เติมน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่ถ้าปรุงได้ที่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ดับไฟค่ะ ใส่พริกนะคะพริกชี้ฟ้าที่เราซอยไว้แล้วค่ะลงไปค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะที่เราซอยไว้แล้วนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามา เตรียมตัวทานฉู่ฉี่ทะเลกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอีกหนึ่งเมนูอาหารไทยนะคะฉู่ฉี่ทะเลค่ะที่ตอนนี้นะคะโอ้โหกลิ่นหอมยั่วยวนใจมากเลยค่ะยังไงเดี๋ยวกู๊ดขอไปทานฉู่ฉี่ทะเลก่อนแล้วกันนะคะแต่วันนี้ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ นะคะขอให้คุณผู้ชมทานข้าวให้อร่อยนะคะไปละค่ะ